สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะครับ ปกปิดชื่อตัวเองนะฮะ อ่ะ เล่นเป็น Terran สีแดงที่ฝั่งขวาล่างนี้นะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณ Guns and Roses นะฮะ Guns and Roses เป็น <coughs> zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายบนนะ อยู่ใน map Site Delta LE นะครับผม ก็มาดูกันนะฮะ แมตช์นี้ก็เป็น TVC นะ ก็คือ Terran ปะทะ zerg นะฮะ แล้วก็อยู่ใน map ที่มาจากซีซั่นก่อนหน้านี้ด้วยนะ อยู่ใน map pool ของซีซั่นปัจจุบันนี้ ซึ่งจริงๆ น่าจะเปิดตัวในซีซั่นก่อนหน้า หรือว่าก่อนหน้านั้นด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้นะ ดูตัวเป็น map ยอดนิยมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เยอะๆๆๆกดเร่งเวลา ขออภัย อ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงนะฮะ ส่ง SCV ออกไป scout ก่อนนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็ลง Hatchery นะฮะทำ base 2นะจุดนี้เลยนะครับ แล้วก็มี Spawning Pool มาแล้วนะ เล่น Hatch แล้วก็ Pool นะฮะ ไม่ลงแก๊สนะครับผม จะยังไงครับ ฝั่งสีแดงนี่ก็ scout ดูเลยนะ จริงๆนี่คุณ set เป็น waypoint ไว้เลยก็ได้นะ เออเนี่ยทำแบบเนี้ยนะฮะไม่ต้องแบบคอยเทียวคลิกเทียวนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าจริงๆ ในช่วงต้นเกมมันก็คงไม่มีอะไรให้คลิกเยอะนะ เพราะฉะนั้น <laughs> คุณใช้วิธีการคุมแบบ manual ก็ได้นะ ไม่ต้อง set waypoint ก็ได้นะครับผม แล้วตอนนี้ ฝั่งสีแดงนะครับ สร้าง barrack เสร็จแล้วนะฮะ กด Reaper มาก่อน 1 คนนะฮะ ณ จุดนี้ครับตรงนี้ว่าอย่างไร มี SCV มารอที่ Natural ลง base 2นะฮะ ตามสูตรนะครับ โอเค barrack Reaper แล้วก็ base 2ต่อเลยนะฮะ timing เป๊ะมากเลยนะฝั่งสีแดง ว่าแต่เขา set waypoint ไว้ไหน โอ้โห ไกลจัง Roach เอ้ยไม่ใช่ Roach เป็นชื่ออะไรนะ Reaper มันก็จะมาแบบนี้ครับรึบแล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็นี่เลยนะ นี่เป็นพื้นที่สำหรับการโดดขึ้นมาของ Reaper นะ จริงๆ แต่ละ map นี้มันก็จะมีจุดสังเกตแตกต่างกันไปนะฮะอาจจะแบบบาง map ก็อาจจะแบบเป็นไฟส่องสว่างนะ แต่ว่าบาง map ก็อาจจะเป็นเครื่องหมายเตือนแบบอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเห็น Zergling อันนี้ไง Zergling ออกมาแล้วไม่แน่ใจว่าฝั่งสีแดงนี่วิ่งสวนมานี่เห็นหรือเปล่านะฮะ รู้แต่ว่าที่แน่ๆโดดขึ้นมาบนนี้แล้วครับ ยิง probe ตายเออไม่ใช่ probe มันชื่ออะไรนะโดรนครับไม่ลืมไปได้ไง โอเคไม่ตายนะครับแปลงร่างเป็น spine crawler ได้ทันนะฮะตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังดีนะครับมี queen คอยกันบ้านไว้นะครับโอเคกด cancel เลยนะฮะออกมาทำหน้าที่เก็บเกี่ยวทรัพยากรต่อนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็มี Zergling วิ่งเข้ามาแล้วนะฮะเอามาแทะ base 2นะครับ ฝั่งสีแดงนี่ก็ เอาคุณจะกดยกเลิกสร้าง อ๋อ ใช่ใช่ใช่ต้องดึง SCV ออกก่อนนะผมลืม ตายครับ เรียบร้อย คุณไม่ได้ micro SCV อ่ะ <laughs> เรียบร้อยครับ Reaper กว่าจะมาถึงนะฮะ โอ้โห SCV ตายไปแล้ว อย่างนี้ก็เท่ากับว่า base 2โดน delay นะฮะ แล้วว่ายังไง ลักษณะนี้ เอ้ย หันไปยิง เรียบร้อย ตายไหมครับ ตาย เรียบร้อยนะฮะ เหลืออยู่2ตัว โอเค 2 รุม 1 Reaper น่าจะสู้ได้อยู่นะ Reaper เป็นหน่วยโจมตีระยะ ไกลนิดนึงอยู่แล้วนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผมได้แล้วนะในที่สุดฝั่งสีแดงเขาก็ส่ง SCV เข้ามา สร้างต่อได้นะฮะ จน สร้างเสร็จนะฮะ เสร็จไหม เสร็จแหละ เสร็จเรียบร้อยครับผม ยิงอะไรเนี่ย อ๋อ ยิงหินเล่น โอเค แต่ว่า เลือดมันเหลืองนะ ต้องซ่อมนะ จริงๆแล้วอ่ะ โอเค ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ จังหวะนี้หลังจากที่ส่ง Zergling ไป scout ไปป่วนนะ เขาก็สร้าง Double Extractor ขึ้นมานะตรงนี้นะครับ ลง2แก๊สเลยนะฮะ ยังไม่มีการสร้าง tech เพิ่มเติมนะครับ มีแต่สร้างตัวเก็บแร่เลยครับ ทำไมกันครับ supply นี่ก็เยอะอยู่นะ จริงๆ น่าจะสร้าง Zergling ขึ้นมานะฮะ จังหวะนี้ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าหากว่าฝั่งสีแดงเขา ส่งReaper ไปป่วนเนี่ย คือรู้เรื่องเลยนะ โอ้โห Reaper กับ Hellion พูดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะ จะกด Zergling มาได้ทันไหมฮะ6ตัว โอเคทันอยู่นะฮะ ดีนะครับที่มาด้วยกองทัพแค่นี้นะในช่วงต้นเกมนะครับถ้าเป็นช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมแล้วนี่ไม่มีอะไรกันบ้านนี่คือ GG ได้เลยนะฮะ โอ้โห spire 6เดี๋ยวคุณลงป้อมเยอะจัง คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำไมไม่เอาตัวเก็บแร่ไปเก็บแร่ครับ คุณจะ ยังไงครับเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินเล่นอะไรแปลกๆนะฮะเนี่ย โอเค cancel โอ้โหทำอะไรครับ คือให้มันแปลงร่างเป็น spine crawler เพื่อหนีตายนะฮะ โอ้ จริงๆมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ แต่ว่ามันออกจะ เสียเวลาไปหน่อยนะ คือฝั่งสีแดงเขายังไม่ได้บุกเข้าไปเลยนะ คุณจับแปลงร่างแล้วอะ นะครับ และตรงนี้สีแดงเขาก็เข้ามาแล้วด้วยนะฮะ ด้วย Reaper นำมาก่อน1คนนะ Hellion นี่ก็มาที่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นไวกิ้งนะ มายิง Overlord แตกไปแล้วแต่ supply ยังไม่บล็อกนะ ก็ยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้ว่าไงครับ Hellion เพิ่มเติม ว่าแต่มันอยู่ไหนครับ ดึงกลับบ้านนะฮะ จังหวะนี้ไม่บุกนะครับ ส่ง Reaper เข้าไปนะ แต่ Reaper ก็จะไปตายนะ ลักษณะนี้ ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่นะ หนีออกไปได้ โอเค ตรงนี้โดดลงไม่ได้ ต้องอ้อมมาตรงนี้นะครับ เรียบร้อย Reaper มันก็ heal นะฮะ จังหวะนี้ regen เลือดเองนะฮะ คือถ้ามันไม่ได้รับ damage เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะ regen เลือดได้นะ ซึ่งผมจำตัวเลขไม่ได้นะว่ามันกี่วินะ รู้แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินดึง Overlord มาจุ่มกันตรงนี้นะฮะ โอ้โห เมื่อกี้สีแดงสแกนดูเลยนะครับ ยังไม่เจออะไรนะ เจอแต่ Zergling ก็มีการ กดตัวเก็บแร่มาเยอะมาก ตรงนี้ Hatchery กำลังจะขึ้น lair นะฮะ จังหวะนี้คิดว่าฝั่งสีน้ำเงินควรที่จะเล่น Roach นะครับ เพราะถ้าคุณไม่เล่น Roach เนี่ยแล้วเจอฝั่งสี แดงเขาเล่น Hellion กับ Reaper เข้ามาตลอดนี้คือรู้เรื่องนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้โห เอาผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยลง Fusion Core ด้วย เรียบร้อยครับ Double Armory กด Battle Cruiser มาแล้วนะ มีอัปเกรดเพิ่ม speed ให้กับไซโคลนด้วยนะฮะ ผมว่ากองทัพฝั่งสีแดงนี่คือ พร้อมบุกมากนะ จริงๆจังหวะนี้นี่ส่ง Hellion เข้าไปแล้วก็ไป เผานี่ก็รู้เรื่องแล้วนะ อาจจะไม่ต้องถึงมือ Battle Cruiser ก็ได้นะ แต่แล้วยังไงครับฝั่งสีแดงครับแล้วเขาทุยลินพันกัน แต่เขาก็ไม่เข้านะ จังหวะนี้ออกก่อนนะฮะออกก่อน อ๋อแล้วฝั่งสีแดงเอ้ยทุยฝั่งสีน้ำเงินนะฮะเขาก็ไม่ไป harassment ไปก่อกวนอะไรเลยนะฮะ ไม่มี unit ด้วยนะครับ double Evo แล้วมาสร้างไว้ตรงนี้อีกต่างหากนะฮะไกลซะด้วยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเขามี unit อะไรบ้างอะ Zergling 6ตัวอยู่นี่หมดเลยนะอยู่ในบ้านอ๋อมีส่งออกไปอยู่ตัวหนึ่งนะ ตรงนี้เข้ามาเจอ Hellion ยิงเผาเรียบร้อยครับ ยังไม่ทันได้โจมตีเลยนะฮะ แตกเอาแล้วตรงนี้โอ้ส่งเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะ กัดตัวเก็บแร่ตายไปหนึ่งนะฮะเป็น Mill นะฮะ unit ฟรี แต่ว่าจริงๆก็ถือว่าเสียหายทางด้าน economic อยู่นะ เพราะว่า Mill เนี่ยมันเก็บแร่ได้เยอะกว่า SCV นะแต่ที่สำคัญคือมันสามารถเก็บแร่ทับกับ SCV ได้ด้วยนะ แต่มันใช้เก็บแก๊สไม่ได้ <laughs> แค่นั้นแหละ เหมือน SCV ทุกอย่างนะ ยกเว้นเลือด กับการเก็บแก๊สนะ ประมาณนี้แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยนะฮะเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงก็วิ่งอ้อมไปอ้อมมาอยู่นะครับ ยังไม่เข้าสักทีนะส่วนตรงนี้ว่าไงครับ สีน้ำเงิน ขยาย creep เพิ่มเติมนะครับ จริงๆคุณควรที่จะขยายตรงนี้นะ โอเคตรงนี้ว่าไงครับ ขยาย base 3แล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินเล่นแปลกๆนะฮะแต่ว่ามาดูกันเกมอาจจะพลิกก็ได้นะ ซึ่งตอนนี้เขาย้าย tech มาเล่น Roach แล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อย่างเยอะเลยนะฮะกี่ตัวครับเนี่ย ก็หลายตัวอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้จับแปลงร่างเป็น Ravager 3ตัวนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไง ใน base หลักก็ยังไม่มีอะไรนะฮะแค่ขึ้น lair แล้วนะครับ ตอนนี้ Battle Cruiser กำลังจะมานะฮะ ไม่ใช่มาแล้วลำหนึ่งเหรอ ยังไงครับ ฝั่งสีแดงนี่ไง Battle Cruiser ออกมาแล้วครับลำนี้นะฮะ แล้วมีทั้ง Battle Cruiser แล้วก็มีอัปเกรด อะไรนะเพิ่ม speed ให้ไซโคลนด้วย แต่เขาก็ไม่สร้างไซโคลนนะ แปลกดีเหมือนกันนะโอเค BC มาแล้วครับ Yamato Cannon ยิงอัดเข้าไปนะครับ Queen ถลายมาชนกับขอบหน้าผาตรงนี้ โอ้โหยังดีนะที่มันไม่ตก โอเค แล้วตรงนี้ว่าไงครับ เอา Queen มารุมยิง โอ้โห Queen มันยิงมันก็ได้แหละครับ แต่ว่า damage มันน้อยนะ ตรงนี้อะไรครับเนี่ย แตกเรียบร้อยครับผม แล้วปืนใหญ่ยามาโตะนี่ก็cooldown นานซะด้วยนะฮะ โอ้โห ต้องถอยก่อนนะครับ จังหวะนี้มายิง Overlord แทนนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะ Battle Cruiser มันเป็น unit ที่ Attack Move ได้นะ ก็คือเคลื่อนที่พร้อมโจมตีนะครับ นั่นแหละฮะ จากที่เห็นนะครับ คือเมื่อกี้มันก็บินไปด้วยแล้วก็ยิง Overlord แตกไปนะฮะเรียบร้อย บอกไว้เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงลง base 3นะ เอ้ย base 4นะครับ พูดผิดพูดผิด 1 2 3 4 เอ๊ะ4หรือ5อันนี้น่าจะ4นะ เออแล้วนี่ก็5ใช่ป่ะ เออใช่ อันนี้ base 5นะ base นี้ลงทีหลังนะ เป็น base 5นะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เตรียมพร้อมนะครับ โอ้โห Ravager ล้วนๆเลยนะฮะ เจอ Marine เข้ามานี่รู้เรื่องเลยนะฮะ Ravager มันสู้ Marine ไม่ได้นะ มันแพ้ทางนะครับ ตัวที่ควรที่จะเอาไปแทงกับพวก Marine ก็ควรที่เป็น Roach นะ แต่ว่าเขาไม่ได้เล่น Marine นะ ฝั่งสีแดงเขาเล่น Mech นะฮะ โอ้โห แล้วมีทั้ง โอ้ Hellion อย่างเยอะเลยนะ มี Siege Tank ด้วย 2 คันนะครับ เอาไปตรงไหนแล้วครับเนี่ย แต่ Siege Tank นี่มันจะแพ้ Ravager นะ เพราะว่า Ravager สามารถใช้ skill Corrosive Bile นะ โจมตีจากระยะไกลได้นะ แล้วเป็น skill ที่ไม่ใช้ Energy ด้วยนะ ใช้แค่ cooldown นะ โอเคครับ Siege Tank มากลางตรงนี้นะ ข้างๆ หอ Sensor Tower นะ ก็มาดูกันนะครับ โอ้โห ฝั่ง โอเค ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้กด Hydra มาแล้วนะ แล้วก็ขึ้น Spire ด้วยนะ ไม่แน่นะ ฝั่งสีแดงอาจจะ GG ก็ได้นะ เออ เพราะว่าขึ้น Spire เนี่ยเขาก็จะปั๊ม Corruptor ออกมานะ ซึ่งเป็น unit ที่เอาไว้ counter BC อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งก็คือ Battle Cruiser นั่นเอง แล้วมันไปอยู่ตรงไหนแล้วครับ Battle Cruiser ทำไมผมไม่เห็นเลย อยู่ตรงนี้นะฮะสองลำ โอเค มีไวกิ้งบินมาตรงนี้ลำหนึ่ง ส่วนตรงนี้อะไรครับ โอ้โห Armory คุณจะลงสามหลังเลยครับ มันเปลืองนะฮะ ผมว่ามันเปลืองทรัพยากรเกินไปนะครับ และตรงนี้คือฝั่งสีแดงนี่เงินก็ไม่ค่อยมีทรัพยากรก็ไม่ค่อยมีด้วยจริงๆเนี่ยไม่ต้องลงเพิ่มก็ได้นะ แต่เหมือนว่าลงเพื่อเอามาช่วยกันอัปเกรดนี่แหละ มันจะได้อัปเกรดเสร็จไวๆนะประมาณนั้นแหละ นะฮะแต่ว่าจริงๆ โดยอย่างที่บอกโดยเกมปกติเขาก็ลงแค่2นะ โอเคไซโคลนมาแล้วครับ ฝูงใหญ่มากเลยนะ ฝูงใหญ่มากเลยนะครับ ฝูงไซโคลนนะ ตั้ง 6 คันเลยนะ แต่ว่า Hellbat นี่เยอะอยู่นะ เออ Hellbat กี่ตัว 18 นะครับผม เป็นจริงๆ เป็นกองทัพที่เหมาะสำหรับการเอาไปใช้สู้กับฝูง Zergling หรือว่า Baneling มากกว่านะ Hellbat เยอะขนาดนี้นะ แต่แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดงส่งอันนี้ใครอะอะไรอะ Reaper ใช่ปะน่าจะใช่นะ ส่งไปแล้วก็ตายนะฮะเรียบร้อย แต่ตรงนี้สีแดงว่าไงครับ สีแดงส่ง BC เข้ามา ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินไม่มีอะไรมาต่อต้านเลย นอกจาก Hydra 5-6 ตัวนะ แล้วก็ Queen อีกหนึ่งนะดึงเข้ามาแล้วนะจุดนี้นะครับ Overlord บินผ่านอย่างเงี้ยโอ้ supply block ไหมฮะเนี่ย น่าจะไม่บล็อกหรอกครับ เยอะอยู่นะฮะ โอเค ตรงนี้ว่าไงครับ ยิง Overlord อีกตัวนะครับ คือกะจะเอาให้ได้นะ ฝั่งสีแดงแล้วก็แตกไปแล้วเรียบร้อยนะ ยิง Queen ต่อเลยนะครับจังหวะนี้เจอ Hydra เอาถอยครับHydra ไม่พอนะ ตรงนี้ยิงเข้าไปครับ Queen แตก2นะฮะแล้วก็กระโดดมานี่นะฮะจัมมานี่นะครับ เรียบร้อยครับนี่แหละครับความน่ารำคาญของ Battle Cruiser นะฮะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกด Corruptor มาแล้ว 9 ตัวนะฮะกำลังจะมานะครับ กว่าจะมาได้นะฮะเสียหายไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ถ้าจะให้ดีคุณน่าจะยิง hatchery นะ <laughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งกองทัพสีน้ำเงินเขามีอยู่แค่นี้แล้วคุณดึงอ๋อมี Hydra มาอยู่โอเคกำลังจะถามเลยนะว่าดึงมาทำไม โอเคมี Hydra อ้าว Corruptor มาแล้วครับ ไวกิ้งแตกแล้วนะฮะตรงนี้ BC warp หนีไม่ได้ด้วยนะฮะติด cooldown นะครับเรียบร้อยครับแตกนะฮะ GG 2ลำนี้ บึ้มเรียบร้อยครับแตกไปแล้ว1นะฮะส่วนลำนี้ก็จะตามเพื่อนไปนะไม่รอดนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาปะทะกันแล้วนะครับอย่างเดือดเลยนะณจุดนี้ Corrosive Bile นี่ไงแล้วมันก็หย่อนลงหัวแบบ พอดีพอดีนะ โอ้โหแล้วคุณอะไรเนี่ยเอา Hellbat ไป tank Ravager มันก็ได้แหละนะฮะอย่างน้อยก็ยังดีนะมีไซโคลนคอยทำ damage ช่วยอยู่นะแล้วตรงนี้ Corruptor บินเข้ามาเหมือนจะทำ Caustic Spray แต่ก็ไม่ได้ทำนะ ต้องถอยออกก่อนนะครับเพราะว่าเจอฝูงไซโคลนสแปมจรวดอัดเข้าไปนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงมีการสร้างทอออกมาแล้วด้วยนะครับ โอ้โห unit อาวุธหนักต่อต้านอากาศยานนะทอเนี่ยจริงๆเป็นตัวชนก็ได้นะ เพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับตั้ง400 400นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับ StarCraft 2 นะHellbat จะมีอยู่แค่135นะครับใช่ไหมวะ ใช่แหละใช่นะฮะอ่ะ ยังไงก็ตามนะครับฝั่งสีแดงก็ต้องกลับมาสร้างกองทัพใหม่นะฮะและตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินทุยเอาผมพูดสลับสีกันเหรอฝั่งสีน้ำเงินต้องกลับมาสร้างกองทัพใหม่แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงอ่ะอัปเกรดขึ้นบวก3อยู่นะฮะ สามารถเปิดเทคไปขึ้นบวก3ได้แล้วนะแล้วทุยได้แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้บวก1 damage ยานบินนะฮะ น่าจะอัปเกรดให้พวก BC กับไวกิ้งนั่นแหละ นะครับตรงนี้โอเคว่าไงครับทอ โอเคสลับไปใช้ปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานนะฮะไม่ใช้ จรวดแล้วนะครับ จรวดนี่ดีนะในแง่ของการยิงกระจายนะแต่ว่าถ้าใช้ปืนใหญ่เนี่ย damage มันจะเยอะกว่านะแต่มันจะเป็นเป้าหมายเดียวนะ Single Target นะ ต้องเลือกใช้เอานะครับแต่ว่าตอนนี้มี Command Center กำลังมาเพิ่มเติมนะครับโอ้โหเขาสร้างเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ5หลังเลยนะครับ โอ้ขยายฐานแบบชิลมากเลยนะ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 base นะครับผม ฝั่งสีแดงนะฮะเดือดเดือดเลยนะครับ9 base นะฮะ โอเคตอนนี้ BC มาเพิ่มอีก2คันไอ้2ลำนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงเอ่ย มี Corruptor แล้วก็ Hydralisk ฝั่งสีแดงส่ง SCV ไปตายนะเพื่อเอา supply นะครับ จะได้มี supply เพิ่มเติมสำหรับสร้าง unit ต่อสู้นะแต่ตรงนี้มี Ghost Academy แล้วนะครับกำลังสร้างนิวเคลียร์อยู่ด้วยนะอู้2ที่เลยอะ อย่างนี้ barrack ก็ต้องสร้าง Ghost ออกมาด้วยนะนี่ไงเรียบร้อยครับ และตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงิน Corruptor บินมาแล้วนะฮะมาเจอตรงนี้พ่นเลยนะครับเรียบร้อยครับผมว่าแตกแน่นอนนะฝั่งสีแดงไม่น่าขึ้นมาทันโอเค cancel ไปได้นะอย่างน้อยได้ตังค์คืนมา300ก็ยังดีนะ ตรงนี้ว่าไงครับ cancel cancel สิครับ cancel ด้วยตรงนี้ก็ต้อง cancel ไม่ cancel นะครับ โอเคไม่ cancel นะสร้างจนเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็เก็บต่อด้วยนะ ยังไงครับฝั่งสีแดง โอ้ สีแดงมีการดึง SCV มาเผื่อซ่อมด้วยนะฮะเนี่ย แต่มันเป็น SCV ที่มันถือแร่จริงๆควรที่จะให้ส่งแร่ก่อนนะ ตรงนี้สแกนดูเจออะไรบ้างครับ เจอ Hydra กับ Corruptor ผมว่า จำนวนไม่พอสู้ไม่ไหวแน่นอนครับ ดูจากอัปเกรดด้วยก็ได้นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินอัปเกรดแค่บวก1เองนะฮะ บวก2กำลังมานะครับ แล้วคุณไม่ได้บวก damage ให้กับ Corruptor อีกอะเอามาแล้วครับฝั่งสีแดง เรียบร้อยครับ Corruptor บอกว่า bye bye ไปก่อนนะ ไม่ไหว <laughs> ตรงนี้อะยังไงครับเอายังไม่ถอยแล้วครับ โอ้ Corruptor เข้ามาไม่ได้นะฮะ จังหวะเข้า Corruptor นี่ไม่ได้เลยจริงๆฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยฝั่งสีแดงเขามาลงนิวเคลียร์แล้วนะขอดูมุมมองสีน้ำเงินซิเขาจะเห็นยังไงครับ เขาก็จะเห็นเป็นจุดสีแดงอย่างนี้นะฮะ แล้วมันก็ ลงมาตูมนะฮะ ตัวเก็บแร่ตายหมด Queen ก็ตายนะครับ ป้อมก็แตกด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ base นี้คือ shutdown นะ มีอีกลูกนะครับผม ไม่พอนะ แค่ลูกเดียวมันไม่พอนะครับ ต้องมีอีกลูกหนึ่ง แต่ว่าเขาจะมองเห็นได้ยังไงเขาไม่มี detector ฝั่งสีน้ำเงินต้องใช้ Overseer นะจังหวะนี้ ถ้าไม่ใช่ Overseer ก็จะต้องเป็นสปอร์นะ แต่ว่าไม่น่าทันนะ เรียบร้อยครับ ลงไปอีกนะฮะ ไม่แตกนะครับ อีกลูกไหมอีกลูกไหมไม่มีนะฮะ มีแค่2ลูกนะครับกำลังกดสร้างใหม่อยู่นะ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสี ว้าว สีแดง คุณตั้งป้อมอย่างนี้เลยนะครับ missile turret ลงมาเลยนะฮะ ใจเอามากเลยนะเนี่ย ตรงนี้นี่ดูยังไงยังไงก็เห็นนะครับว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เสียเปรียบนะ เอาจริงๆนี่สีน้ำเงินนี่แทบไม่ได้ทำอะไรนอกจากรอความตายนะครับ แล้วแต่ว่าอู้ตรงนี้มี Lurker Cocoon กำลังมานะอู้อาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะฮะ นี่ไง Lurker Den อยู่นี่นะฮะส่วนตรงนี้ Infestation Pit นะฮะฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะขึ้น tier 3นะครับ จะขึ้นได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับที่แน่ๆ base นี้แตกแล้วเรียบร้อยนะครับ ละสายตาไปแป๊บเดียวนะฮะเรียบร้อย Lurker นี่ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างโอเคนะ ทำ damage ได้ดีเลยแหละ ถ้าหากว่าตำแหน่งมันดี และมีตัว support ที่ดีเนี่ย สามารถทำให้กองทัพฝั่งสีแดงนี่คือหายหมดได้เลยนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าฝั่งสีแดงเขาเล่นเป็น Terran เขาจะมี skill สแกนของ Orbital Command นะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ detector ก็ได้นะสแกนดูก็เห็นนะครับ โอ้แล้วตรงนี้วางป้อม เป็นแนวอย่างนี้ไว้เลยนะ เอาสแกนดูเรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะครับว่าเขามี Lurker นะฮะ เรียบร้อยครับผม
광물을 다 썼는데 우리 지는 거 아니죠?
โอ้โหแชร์ announcer เป็นภาษาเกาหลีซะด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่านะฝั่งสีแดงนะ <laughs> สีน้ำเงินว่ายังไงเนี่ย เจอ Ghost เอ้ย เจอได้ไง อ๋อมีOverseer มาแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะฮะปืนตกเลยโอเคเป้ขาดด้วยนะ <laughs> ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดง เคลื่อนทัพ เคลื่อนเลยใช่ไหมโอเคเคลื่อนแล้วนะตอนนี้รอป้อมเสร็จนะครับ โอเคป้อมเสร็จเรียบร้อยนะมาแล้วครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เข้ามาที่ base นี้นะครับ ฝั่งสีแดงน่าจะลงมากันไม่ทันแน่นอนครับผมตรงนี้ ฐานใหญ่แตกไปแล้วนะฮะป้อมแตกไปตามไปนะฮะ refinery จะตามไหมยังไม่ตามนะแต่ว่า สีแดงเขาก็ไม่สนฐานนะฮะเขาจะเข้านะครับเรียบร้อยครับ base นี้ก็แตกไปอีกนะฮะตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินต้องดึงกองทัพขึ้นมา ป้องกันบ้านนะฮะแต่ว่ามันช้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้ว่าไงครับ lurker มุดดินต้องดึงทอออกนะครับจังหวะนี้ ออกนอกระยะ lurker ให้ได้นะครับโอ้โหอยู่ค่อนข้างไกลนะเนี่ยตรงนี้ ว่าไงครับ สงครามประสาทนะฮะเนี่ย ใครเข้าไปก่อนนี่ถือว่าแพ้นะครับตรงนี้มี lurker นะครับส่วนฝั่งนี้นี่มี siege tank นะฮะตั้ง2คันนะครับ ไม่พอนะครับโอเค lurker เข้าไปโดนยิงต้องโดน damage นะฮะต้องยอมนะครับจังหวะนี้มุดดินเลยฮะ โอเคแล้วเข้ามาอย่างนี้ยังไงครับก็แตกหมดสิฮะลักษณะนี้ไม่รอดนะฮะ คือจำนวนน้อยนะฮะแล้วก็อัปเกรดนี่สู้เขาไม่ได้ด้วยนะฝั่งสีแดงนี่คือขึ้นอัปเกรดบวก3ไปแล้วนะ โอเคครับมีการ drop mule ลงมานะเอามาซ่อมแซมหรือเปล่าฮะน่าจะใช่ หรือไม่ก็เป็นตัวชนนะฮะเรียบร้อยครับ Guns N' Roses นะฮะกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ GG นะครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของฝั่งสีแดงนะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ